Anuban Uttaradit แหล่งประสิทธิ์ประสาทวิชา ลูกหลานล้วนก้าวหน้า ทุกแหล่งล่าต่างชื่นชม สถานศึกษาเด่น เรามุ่งเน้นอย่างเหมาะสม คุณครูช่วยอบรม บ่มนิสัยให้ศิษย์ดี
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับคุณครูอ้อยอีกคลิปนะคะสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้หน่วยชุมชนของเรากันนะคะ เอ๊ะเด็กๆตอบคุณครูอ้อยได้ไหมคะว่าบ้านของเด็กๆอยู่ชุมชนอะไรนะคะคุณครูคิดว่าเด็กๆตอบได้นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องชื่อชุมชนที่โรงเรียนของเราตั้งอยู่และสถานที่สำคัญในชุมชนของเรานะคะ อ่ะเด็กๆมาดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ชุมชนของเรานะคะตั้งอยู่ ชุมชนอะไรเด็กๆตอบคุณครูได้ไหมคะ เรามาเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะว่าโรงเรียนของเราอยู่ในชุมชนอะไรนะคะโรงเรียนของเราตั้งอยู่ชุมชนบ้านบรมอาจตำบลท่าอิฐอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ เด็กๆรู้จักแล้วทีนี้เด็กๆบอกคุณครูได้ไหมคะว่า ชุมชนของเรามีสถานที่สำคัญอะไรบ้างนะคะ ใช่ค่ะเดี๋ยวมาเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้นะคะเรามา ท่องคำคล้องจองก่อนนะคะคุณครูจะท่องให้เด็กๆฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะแล้วเด็กๆค่อยท่องตามคุณครูนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตั้งใจฟังนะคะ สถานที่ในชุมชนเด็กทุกคนควรรู้จัก ตลาดน้ำตลาดนัดจัดสินค้ามาเพื่อขายเด็กๆเจ็บป่วยไข้ ให้รีบไปโรงพยาบาลสถานที่ราชการให้บริการชุมชนเป็นไงบ้างคะเด็กๆเดี๋ยวเด็กๆมาท่องตามคุณครูทีละวรรคนะคะพร้อมแล้วนะคะไปเลยค่ะ สถานที่ในชุมชน เด็กทุกคนควรรู้จัก ตลาดน้ำตลาดนัด จัดสินค้ามาเพื่อขาย เด็กๆเจ็บป่วยไข้ ให้รีบไปโรงพยาบาล สถานที่ราชการ ให้บริการชุมชน เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆบอกคุณครูอ้อยได้ไหมคะว่าคำคล้องจองที่เด็กๆท่องนะคะ เกี่ยวกับอะไรเอ่ย ค่ะ เกี่ยวกับชุมชนของเรานั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะมาดูนะคะว่าในชุมชนของเรานะคะ ที่อยู่ใกล้กับโรงเรียนของเรานะ่ะมีอะไรบ้าง เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ ค่ะ อันดับแรกนั่นคือโรงเรียนของเรานั่นเองนะคะ ที่คุณครูเอามาให้ดู นี่คือโรงเรียน Anuban Uttaradit ของเรานะคะ โรงเรียนมีไว้ทำไมคะเด็กๆ ใช่ค่ะ มีไว้ใช้เป็นที่สอนหนังสือให้ความรู้กับเด็กๆนะคะ ต่อมานะคะ เป็นอะไรคะเด็กๆลองดูสิคะ เป็นบ้านนะคะ บ้านมีไว้ทำไมคะเด็ก ค่ะ มีไว้เป็นที่อยู่อาศัยนะคะ ของเด็กๆและผู้ปกครองนะคะ ต่อไปนะคะ ที่อยู่ใกล้กับโรงเรียนของเรา เด็กๆว่าจะเป็นอะไรคะ อ่ะ มาดูพร้อมกันเลยนะคะ อะไรคะ วัดนะคะ วัดท่าถนนนั่นเอง ซึ่งติดอยู่กับโรงเรียนของเรานะคะ วัดมีไว้ทำไมคะเด็กๆ มีไว้ไปทำบุญตักบาตร เข้าวัดฟังธรรม และวัดถนนของเรานะคะ วัดท่าถนนของเรานี้เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูป คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเราด้วย นั่นคือหลวงพ่อเพชรนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ จะเป็นอะไรคะเด็กๆดูนะคะ สถานีรถไฟอุตรดิตถ์นะคะ สถานีรถไฟอุตรดิตถ์มีไว้ทำไมคะเด็กๆ มีไว้บริการนะคะ รับส่งผู้โดยสารหรือส่งสินค้านะคะ ต่อมานะคะ ที่อยู่ใกล้กับโรงเรียนของเรา ตะบะตลาดเทศบาลสามนะคะ ตลาดเทศบาลสาม มีไว้ทำไมคะเด็กๆตลาด มีไว้จับจ่ายซื้อของนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ไปรษณีย์นะคะ อุตรดิตถ์นะคะ ไปรษณีย์อุตรดิตถ์มีไว้รับส่งจดหมายนะคะ ไปรษณียบัตรพัสดุต่างๆนะคะ ต่อมาค่ะ อะไรคะเด็กๆ สถานีตำรวจใช่ไหมคะ สถานีตำรวจมีไว้ทำไมคะเด็กๆ เอาไว้จับโจรผู้ร้าย หรือบริการประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆดูนะคะ สถานที่สำคัญของเราจะเป็นอะไรนะคะ ที่ว่าการอำเภอเมืองนะคะ มีไว้บริหารปกครองท้องที่และดูแลสาธารณประโยชน์ หรือบริการประชาชนที่ขึ้นไป ทำเอ่อ ที่ไปรับบริการนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นอะไรนะ ค่ะ โรงพยาบาลอุตรดิตถ์นะคะ โรงพยาบาลมีไว้ทำไมคะ มีไว้รักษาคนป่วยใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆไม่สบายนะคะ เด็กๆก็ต้องรีบไปหาคุณหมอนะคะ ที่โรงพยาบาลนะคะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆได้เรียนรู้นะคะ สถานที่สำคัญของ ชุมชนของเราและที่ตั้งของโรงเรียนของเราแล้วนะคะ เด็กๆตอบคุณครูได้ไหมคะว่าบ้านของเด็กๆอยู่ ชุมชนอะไรนะคะ เด็กๆไปคิดหาคำตอบแล้วได้คำตอบแล้ว เด็กไปบอกคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองของตัวเองนะคะว่าบ้านของตัวเองอยู่ใกล้กับชุมชนอะไรนะคะ วันนี้คุณครูขอฝากไว้เท่านี้ คลิปต่อไปนะคะ คุณครูจะมีกิจกรรมดีๆมาฝากเด็กๆอีกนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมทำใบงานที่คุณครูให้ไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย